หาเก้าอี้กัน ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมาดูตะกร้อในรายการนะครับทีมงานบางพลีน้อยนะครับเจอกับเจ้าสนามเคหะฝอเจ็ดนะครับฝั่งที่หันหลังนะครับพี่ดำบางพลีนะครับพี่ดำบางพลีฝอเจ็ดนะครับ จับคู่กับน้องเบิร์ดนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับน้องอีฟนะครับจับคู่กับน้องชิดบางพลีน้อยนะครับ ในเหลี่ยม น้องอีฟแลกเสิร์ฟแลกข้ามฟรีกับน้องเบิร์ดนะครับตัวชงยกล้นแปรลูกที่สองนะครับเกมสิบสามแต้มไม่มีเดียวนะครับ พี่ดำเตะกันเท่าไหร่ ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ ตอนนี้สกอร์ฝั่ง เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับว่าสกอร์เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ยกหลังเท้าไปนะเสียหรือเปล่านะครับ ลูกนี้ล้นมานะฮะพี่ดำ ยกเข้าไปนี่ฮะโอ้โหนะน้องเบิร์ดนะครับ ตะกร้อข้ามฟรีตายนะแต่ว่าอาวุธหลักของทั้งสองฝั่งก็เป็นลูกข้ามหัวนะครับน้องเบิร์ดก็ถนัดข้ามหัวนะน้องอีฟก็ถนัดข้ามหัวเหมือนกันนะไม่ค่อยถนัดข้ามขานะครับ พี่พี่พี่ขอขอมองกว้างนะครับหลบนะ เปลี่ยนเสือเป็นฝั่งทางเจ้าสนามนะฝั่งนี้เป็นเจ้าสนามนะครับพี่ดำฟอเจ็ดนะครับจับคู่กับน้องเบิร์ดนะครับ ฝนไม่ตกหรือครับฝนหยุดแล้วนะครับฝนตกตอนประมาณช่วงบ่ายสามนะครับ มาสี่โมงก็หยุดนะครับหยุดสนิทนะครับรับรองไม่ตกนะครับ โอ้นะตอนนี้ ทางนักกีฬาแล้วก็แฟนๆตะกร้อนะเดินทางเข้ามาโอ้ล้นหลามนะครับ คู่ในรายการอีกคู่หนึ่งนะสำหรับคู่ที่ทำการแข่งขันอยู่ในขณะนี้นะครับ ลงรายการไว้ตั้งแต่โน่นนะฮะ วันจันทร์วันอังคารนะครับคู่นี้นะครับลงรายการไว้แล้วก็มาเตะกันวันอาทิตย์นะครับ ราคาเดือดนะครับโอ้นะทางงานบางพลีน้อยนี่ก็มาสู้ราคาเหมือนกันนะครับเจ้าสนามไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับหน้าเสือนะครับ ได้เสียกันเยอะนะแต่ข้างในนี่ชิงอยู่ที่ สี่พัน นะครับแต่ขานอกนี่ท่วมนะครับหลายหมื่นนะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์แต้มนะครับสกอร์ยังไม่ขยับนะครับ พี่ดำสกอร์เท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่งหนึ่งบอก โอ้นะขออภัยนะผมแจ้งสกอร์ผิดไปนะอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งแต้มนะครับทางทีมงานบางพลีนี่โอ้นะฮะให้จดนะครับจดยาวเลยนะฮะ จดรายการนะครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเบรกเกมก่อนนะครับ เพราะว่าทางทีมงานบางพลีน้อยนี่ก็มาสู้นะฮะน้องอีฟนะครับ บอกว่าไม่ยอมแพ้แน่นอนนะครับผู้หญิงนะมาสู้กับผู้ชายนะครับแต่น้องอีฟนี่ก็ประสบการณ์ในการผ่านตะกร้อก็ถือว่าโชกโชนเหมือนกันนะครับ อาร์ตท่าเรือเตะยังครับอาร์ตท่าเรือมาแล้วแต่ว่ากลับไปนะครับไม่รู้ว่าจะเดินทางกลับมาอีกหรือเปล่านะครับกลับไปตอนช่วงบ่ายสามนะฝนตกนะครับก็เลยสวนเบนก็เลยเดินทางกลับไปนะครับ แต่ว่าทางด้านน้องชิดนะครับมาแล้วนะครับมารอนี่นะครับเป็นตัวยกให้น้องอีฟอยู่ตอนนี้นะครับทางด้านน้องชิดบางพลีน้อยนะครับ รออยู่นะครับรอทางด้านอาร์ตท่าเรือนะครับ แต้มหนึ่งต่อหนึ่งนะน้องอีฟเสิร์ฟมานะพี่ดำยกเข้าไป น้องเบิร์ตตีหัวจ่อๆเอ้าติดเกี่ยวหลังเท้าน้องชิดนะยกเข้ามาน้องอีฟตียาวมานะครับพี่ดำยังเกี่ยวได้อยู่ยกเข้าไปซ้ำอีกทีนึงโอ้นะฮะมงจอนะครับแต่ว่าติดตาข่ายนะครับ เปลี่ยนนะ ได้แต้มหรือเปล่านะครับ ฝนบ่ตกตีครับ สวัสดีนะครับผู้กองอำนาจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝนไม่ตกนะครับหยุดแล้วแล้วนะครับ ทำการแข่งขันได้ตามปกตินะครับ ยกเข้าไปลูกนี้สวยนะน้องเบิร์ตตีจ่อๆเรียบร้อยนะฮะ รู้สึกว่าฝั่งนี้นะครับ ประสบการณ์จะมีน้อยกว่าฝั่งโน้นนะครับน้องเบิร์ตนะครับแต่ว่าอาศัยว่าเป็นเจ้าสนามนะครับ เตะสนามแห่งนี้บ่อยนะครับก็เลยรับเหลี่ยมให้ทางงาน ทางทีมงานบางพลีน้อยนี่นะฮะเกมเกี่ยวนะครับเกมเกี่ยวฝั่งนี้จะมีน้อยนะฮะ น้องชิดบางพลีจะเป็นต่อแน่นอนนะน้องชิดบางพลีน้อยนะครับเพราะว่า ตะกร้อนะครับประสบการณ์นะครับเดินสายนะครับแล้วก็เคยเป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ คุมคนเดียวนะก็น่าจะเอาอยู่นะครับสำหรับฝั่งโน้นนะครับ แต้มสองต่อหนึ่งแล้วนะครับพี่ดำยกเข้าไปน้องเบิร์ตมงจอจอนะครับโอ้ถ้ายกได้อย่างนี้นะฮะ เกี่ยวยากเหมือนกันนะครับมงฝังนะฮะมงปักหน้าเน็ตเลยนะสำหรับน้องเบิร์ตนะครับไม่ได้มงศาสตร์ยาวนะครับ แต้มหนึ่งต่อสองนะครับตรงนี้เสิร์ฟไปตรงตัวนะฮะโอ้นะฮะเสิร์ฟไม่กิน น้องอีฟโอ้โหนะตีเหินข้ามคานเอ้ยตีออกหลังไปเยอะนะฮะ ผมก็พาเป็นลูกฟุตบอลแล้ว ตีออกหลังไปเยอะนะครับฝั่งทางด้านฝอเจ็ดนะครับตีเสมอไปสองต่อสองนะครับ นี่เสิร์ฟเข้าหน้าซ้าย น้องชิดยกเข้ามาตีเกี่ยวน้องเบิร์ดนะครับพี่ดำยกเลขสี่เข้าไปลูกที่สวยนะตีจอจอเรียบร้อยเป็นแต้มนะฮะขยับพลิกขึ้นนะเป็นสามต่อสองนะนี่นะฮะ อูราคานะครับหน้าเสือนี่เดือดนะครับพลิกไปพลิกมานะคู่นี้นี่เบียดถึงดีกาแน่นอนนะครับเบียดท้ายเกมแน่นอนนะครับตะกร้อนี่เวทสูสีกันเลยนะฮะ ดูนะน้องอีฟฟรีสไตล์ลูกนี้เตะซันแบ็กมาเนี่ยเอาขามาสู้แล้วนะสำหรับน้องอีฟนะครับ และข้ามฟรีตายกันนะครับแต่ว่าอาวุธหลักก็คือลูกตีหัวนะครับ แชร์แล้วครับขอบคุณนะครับที่แชร์ให้นะ กระทุ่มแบนชัดเจนคุณสอบุษบาขนส่งนะแจ้งความชัดเจนเข้ามานะขอบคุณนะครับที่แจ้งความชัดเจนเข้ามาลูกนี้ตีไปน้องชิดทันไหม ยังทันอยู่นะแปะข้ามมาพี่ดำรับหนึ่งสองเข้าไปลูกห่างนะโอ้โหแต่ว่าตีเหลี่ยมดีนะสำหรับน้องเบิร์ดนะครับ เออนะฮะยกห่างแต่ว่าหัวเบี้ยวนะฮะ โยงหลังไปเรียบร้อยนะครับ แชร์ไปนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ทีมทางตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะคอกีฬาตะกร้อนะครับเข้าหน้าซ้ายนะครับ น้องจิตยกเข้ามาตีซันแม็กเอ้าลูกล้นไปจังหวะแรกได้นะฮะสวนได้ทุกจังหวะยกเว้นหัวนะลูกนี้ตียาวมาน้องเบิร์ดยังอยู่นะปาดสยองโอ้โหนะฮะปาดกายภาพนะครับลูกไม่หนักไม่แรงแต่ว่าน้องอีฟเตะเสียเองนะครับฝั่งทางบางพลีนะขยับหนีออกไปอีกแต้มนะครับ โอ้นะฮะ น้องเบิร์ดนะฮะมีแล้วนะฮะเกมเกี่ยวเพราะว่าน้องอีฟนี่เตะไม่หนักนะครับอาวุธเบานะครับทำให้ฝั่งนี้รับง่ายนะฮะเล่นสบายนะครับ ถึงฝั่งโน้นนะจะคุมเป็นต่อแต่ว่าอาวุธนะครับฝั่งนี้ ดูดีกว่าแน่นอนนะครับตีหัวนี่จะแรงกว่าทางผู้หญิงนะครับทางด้านน้องอีฟนะครับ ทักทายเพื่อนๆทั้งร้อยกว่าท่านแล้วนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้นะยังอยู่ในช่วงต้นเกมอยู่นะครับ ถือว่าราคาได้เสียกันทีเดียวนะเป็นตะกร้อในรายการนะครับ แต้มสี่ต่อสองนะครับเจ้าถิ่นได้เสิร์ฟนะเข้าหน้าซ้ายนะน้องชิด รับยกเข้ามาน้องอีฟ ตีจอจอติดเกี่ยวพี่ดำนะฮะยกเข้าไปน้องเบิร์ต ตียาวเอาเอาเรียบร้อยนะโอ้โหนี่นะฮะ จังหวะการมงของฝั่งทางด้านฝอเจ็ดนี่จะคมกว่านะฮะน้องเบิร์ตนะครับ นะผมก็เคยแลกข้ามกับน้องเบิร์ตนะคู่ฮีสูสีนะฮะเคยเจอกันมาแล้วนะฮะ เวทเล็กๆนะครับแต่ก็ตีหัวนะครับ แต้มห้าต่อสองแล้วเสิร์ฟไปดีด้วยนะไล่หน้าขวาน้องชิดโยงเข้ามาลูก นี้อู้นะน้องอีฟนี่ตามเวอร์ได้ดีนะครับมงเฉือนๆลงไปเลยนะครับ สวัสดีชิดครับผมสวัสดีพี่เสกด้วยนะครับคุณเสกสรรถนอมสุขนะครับเข้ามารับชมก็ทักทายเข้ามานะครับ แต้มสองต่อห้านะครับบางพลีน้อยเสิร์ฟมาพี่ดำยกเข้าไปน้องเบิร์ดโอ้โหนี่นะฮะมงเล่นทางด้วยนะครับ จังหวะการเข้าทำของทางด้านน้องเบิร์ดนี่จับจุดยากนะครับว่าแกมงคมนะฮะหน้าซ้ายหน้าขวานะครับ ถ้ายกจอได้เนี่ยโอ้โหนะฮะหมดสิทธิ์เลยนะฮะแต้มห้าต่อสองเข้าหน้าซ้ายน้องชีตโยงเข้ามาน้องอีฟตีหัวยาวมานะฮะ เข้าช่องกลางนะฮะจุดเกรงใจกันนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางบางพลีน้อยได้เสิร์ฟบ้างนะครับ แต้มสองต่อห้านะครับเสิร์ฟมานะครับตรงหัวพี่ดำยกเข้าไปน้องเบิร์ดทันไหมมงจอจอลูกนี้ล้นเสียนะฮะห้ามสวนจังหวะแรกนะสำหรับตัวชงนะครับ ฝนตกลพบุรีชัดเจนขอบคุณนะครับคุณสมศักดิ์นะครับแจ้งความชัดเจนจากทางลพบุรีนะครับ แต้มห้าต่อสองนะครับน้องชีตยกเข้ามาจ่อหัวเน็ตน้องอีฟตีมาติดเกี่ยวพี่ดำทันไหมตักหลังเท้าขึ้นสวยลูกนี้ตีจ่อจอโอ้โหน้องชีตยังเกี่ยวได้อยู่ลูกห่างนะน้องอีฟต้องประคองข้ามมาก่อนนะครับซ้ำอีกทีหนึ่งน้องเบิร์ดทำได้ไหมตีเรียบร้อยโอ้โหนะฮะนี่นะ มั่นใจแล้วนะเพราะว่าน้องเบิร์ดนี่เป็นเจ้าสนามนะครับความมั่นใจจะมีนะครับ แต่ก็ยังไม่เคยเดินสายนะฮะแต่ว่ามาสนามตัวเองนี่รับให้เลยนะฮะเหลี่ยมตีหัวนี่นะน้องเบิร์ดนะครับแต่ก็เวียนเหลี่ยมตีหัวเวทเล็กๆนะครับใครต้องการปะทะก็ จิบทางด้าน โปรโมเตอร์มาเลยนะฮะพี่ดำคนที่เตะอยู่ในขณะนี้นะฮะ พี่ดำบางพลีนะครับ คุณจักริดนะเสริมชูนะครับชื่อภาษาอังกฤษนะครับลูกนี้เกี่ยวได้นะพี่ดำนะ ยกเข้าไปน้องเบิร์ดตีโอ้โหนะฮะมงยัดตัวทางด้านน้องอีฟเลยนะฮะเกมเกี่ยวเป็นศูนย์นะฝั่งโน้นทางด้านน้องอีฟนะครับ อาศัยทางด้านน้องชิดนี่คนเดียวนะฮะคอยประคองเกี่ยวเกมให้นะครับแต่ว่ามงอย่างนี้นะฮะหมดสิทธิ์เลยนะ เจ็ดต่อสองแล้วนะครับเข้าหน้าซ้ายอีกแล้วนะครับน้องชิดยกเข้ามาแก้เกมได้ไหมน้องอีฟเตะซันแม็กคาโอ้โหติดตาข่ายนะฮะ ขยับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มเลยนะสำหรับฝั่งทางด้านฝอเจ็ดนะฮะ อ๋อจากแรกๆสูสีนะครับไม่รู้เรื่องราคาหรือยังไงนะครับพอได้เชียร์ปุ๊บนะครับขยับหนีปั๊บไปเลยนะสกอร์นะครับแปดต่อสองแล้วนะเข้าหน้าซ้ายนะครับเสิร์ฟรู้สึกว่าจะเสิร์ฟ จี้ซ้ายอย่างเดียวเลยนะสำหรับน้องเบิร์ดนะครับ แพ้นี้บางพลีใสมาก สนามไหนครับสนามเคหะบางพลีท้ายฝอเจ็ดนะครับ ตรงนี้เสิร์ฟมานะน้องเบิร์ดเปิดพี่ดำโยงเข้าไป จอหัวเน็ตยังตักหลังเท้าได้น้องชิดยกห่างนะน้องอีฟตีไม่ข้ามนะฮะจังหวะนี้นะ ประคองข้ามหัวนะรู้สึกว่าจังหวะหม่งไม่ทันนะ ถ้าแปรข้ามก็น่าจะทันกว่านี้นะครับ น้องอีฟเลือกที่จะตีหัวนะ แต้มแปดต่อสองนะครับเข้าหน้าขวาบ้างนะน้องชีดยกเข้ามาจอหัวเน็ตน้องอีฟตีเรียบร้อยเหมือนกันนะ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางบางพลีน้อยได้เสิร์ฟนะแลกเสิร์ฟแลกข้ามฟรีสไตล์นะครับแลกเสิร์ฟแปรและข้ามฟรีสไตล์นะฮะระหว่างน้องอีฟ กับน้องเบิร์ดนะครับ ลูกนี้ยกเข้าไปนะตีนี่นะโอ้โหนะฮะ ได้แค่มองนะครับเข้าหน้าขวานะครับแต่ว่าสุดเอื้อมนะครับ แต้มแปดต่อสองนะครับ น้องเบิร์ดนะจี้หน้าซ้ายน้องชีดยกเข้ามาน้องอีฟตีมาติดส้นพี่ดำนะฮะหันหลังยกเข้าไปจอหัวเน็ตลูกนี้มงจอจอเรียบร้อยเป็นแต้มนะโอ้โหนะมีเกมเกี่ยวโชว์เกมเกี่ยวแล้วนะพี่ดำนะฮะ แง่งอย่างนี้นะไปปะทะใครดีนะชาไต้หวันหรือเปล่านะพี่ดำนะครับ <laughs> พี่ดำ ก็ได้ เป็นฝั่งทางฝอเจ็ดนะครับได้เสิร์ฟต่อเนื่องเลยนะฮะ เก้าต่อสองนะครับ เข้าหน้าซ้ายอีกแล้วนะครับน้องชิดโยงเข้ามาน้องอิฟตีอืมนะฮะเข้าหน้าซ้ายนะครับ ดูกันไปนะว่าจะกลับมาได้หรือเปล่านะทางด้านน้องชิดกับน้องอิฟบางพลีน้อยนะครับ ว่าตอนนี้สกอร์ห่างนะ ดูนะครับสถานการณ์จะเอา ลูกไหนนะฮะมาพลิกเกมนะครับฟ้าข้ามฟรีสไตล์นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ว่าอาวุธหลักก็คือลูกถนัดลูกข้ามหัวกันนะครับ บางพลีน้อยได้เสิร์ฟนะน้องอีฟนะครับ สองต่อเก้านะเสิร์ฟมาพี่ดำยกเข้าไปน้องเบิร์ด นี่นะฮะมงจอๆนะกระโดดเทคตัวสูงด้วยนะน้ำหนักตัวเยอะนะแต่ว่า นะครับจังหวะการเทคตัวนี่ทำได้ดีนะครับ ข้ามหัวอ่านะฮะ แผนแรกข้ามหัว สู้ได้ไหมชิดโอ้โหนะฮะพี่เสกนะครับเพราะตะกร้อเขาคนละเวทนะครับ เป็นตะกร้อเวทเกียรติเล็กๆนะครับแผนนี้เป็นเวทกลางๆแล้วนะครับ ลูกนี้เปิดหัวได้นะครับพี่ดำยกเข้าไปน้องเบิร์ดตีไปตีเกี่ยวน้องชิดนะ ยกห่างนะประคองตีหัวโยงมานะครับพี่ดำนะยกเข้าไปซ้ำอีกทีนึงจ่อหัวนิดลูกนี้ตีไม่เหลือนะครับนะฮะ หน้าซ้ายหน้าขวาแกตีได้ดีนะครับ เก่งแต่กับผมนี่แหละ อีฟหัวปลาทูโอ้พี่เปียกนะฮะพี่เปียกเบสเกียรติแซดนะฮะเขาเก่งกว่าอยู่แล้ว <laughs> พี่เปียก โอ้นะพี่เปียกยังนะฮะ ยังจะมาสู้กับน้องอีฟอยู่นะสำหรับพี่เปียกนะครับ แต้มสองต่อเก้านะครับเสิร์ฟมาตรงตัวนะครับพี่ดำยกเข้าไปน้องเบิร์ดตีเกี่ยวหลังเท้าข้ามมาเสียนะครับ ทักทายเพื่อนๆทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะฮะ แต้ม เก้าต่อสองแล้วนะครับ ยกมาน้องอีฟตียอด เกี่ยวหลังเท้าเข้าไปได้แต้มนะครับเพราะว่าข้ามฟรีสไตล์นะครับสวนขาได้ทุกจังหวะนะฮะห้ามสวนหัวนะครับ เป็นแต้มนะครับขยับหนีออกไปเป็น สิบต่อสองนะครับ น้องชีตนะครับทันไหมเข้าหน้าซ้ายยกลูกนี้ออกข้างนะขยับหนีออกไปอีกแต้มนะครับสิบเอ็ดต่อสองนะครับโอ้นะฮะต้องมีปาฏิหาริย์เท่านั้นนะสำหรับฝั่งทางบางพลีน้อยนะครับ ที่จะพลิกกลับมาชนะนะครับดูนะฮะน้องอีฟจะทำได้ไหมนะ เตะสันแม็กข้ามมาติดเกี่ยวพี่ดำอีกแล้วลุกให้เร็วน้องอีฟลุกทันไหมเรียบร้อยเลยนะฮะเกี่ยวได้ตีหายนะโอ้โหนะฮะ ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจนะสำหรับพี่ดำบางพลีนะครับนี่นะตัวทำทำได้นี่ความมั่นใจของตัวยกนี่จะมีเต็มร้อยนะครับโชว์เกมเกี่ยวด้วยนะฮะ ขึ้นแท่นไปแล้วนะสิบสองต่อสองแต้มนะเม็ดเดียวเกมนะครับ เสิร์ฟเข้าหน้าซ้ายนะฮะ น้องชิดยกเข้ามาเตะสันแม็ก โอ้โหนี่นะฮะยังอยู่นะยังไม่ยอมให้เกมนะครับ ไม่เอาชิดยกแรก ไม่เอาชิดยก อะไรเนี่ยใส่ตัวเลขมาเลยบอกอีฟโอ้ <laughs> พี่เปียกนะรักษาสุขภาพก่อนนะรักษาตัวให้หายก่อนนะครับค่อยมาอ่านเหลี่ยมนะเซียนแป๊กเซียนเปียกขานอกนะครับ ใสใส โอ้นะฮะก็น่าจะใสนะเพราะว่าตะกร้อขาดแล้วนะนอกรอบแล้วนะครับดูว่าจะแซงได้หรือเปล่านะครับ ฝั่งบางพลีน้อยนี่จะยอมไหมนะครับ ถ้าบางพลีนี่กลับมาพลิกชนะได้เนี่ยโอ้โหนะถือว่าเป็นปาฏิหาริย์สุดๆนะครับ เดี๋ยวจะเอา วลีเด็ดของพี่ปามีมาพูดเลยนะไม่อยากจะเชื่อนะถ้ากลับมาได้นะ มาแล้วนะฮะหนึ่งแต้มนะครับไล่มาเป็นสามต่อสิบสองนะครับ ตรงนี้นะเสิร์ฟเข้าช่องกลางมา พี่ดำไล่ยกเข้าไปนะมงใส่ตัวน้องอีฟเลยนะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ สิบสองต่อสามแต้มนะครับ ดูนะ set point ครั้งที่สองจะล็อกได้ไหมน้องชิดเข้าหน้าซ้ายยกเข้ามาน้องอีฟตีมานะฮะตรงตัวพี่ดำยกเข้าไปน้องเบิร์ดมงจะจอหาเกมนะเป็นฝั่งทางด้านฝอเจ็ดนะเอาชนะบางพลีน้อยไปได้นะฮะ พี่ดำนะฮะก็เก็บ เงินรางวัลไปนะครับ ดีครับผมครับผมสวัสดีคุณการเวลานะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะฮะ ก็เดี๋ยวคู่ต่อไปนะดูก่อนนะว่าจะเป็นคู่ไหนนะครับถ้าเป็นคู่ที่น่าสนใจเดี๋ยวผมไลฟ์สดให้ดูอีกทีนึงนะสวัสดีนะครับ